ศูนย์สิ่งทอล้านนา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เป็นหน่วยงานที่ศึกษาและรวบรวมลวดลายผ้าโบราณ ลวดลายโบราณที่เก็บสะสมไว้จากแหล่งต่างๆ ไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ผืน และยังมีผ้าทอขึ้นใหม่ ด้วยฝีมือช่างทอที่หลากหลาย ภายในศูนย์ได้มีการจัดนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาของผ้าทอล้านนา แต่ละชาติพันธุ์ อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง จากลวดลายผ้าในแหล่งต่างๆ ยังแสดงถึงวิวัฒนาการของการทอผ้าในยุคเก่าและยุคปัจจุบัน รวมทั้งจัดแสดงผ้าทอลวดลายที่รังสรรค์ขึ้นใหม่อย่างงดงาม ศูนย์สิ่งทอล้านนา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เปิดให้เข้าเยี่ยมชมตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ตามวันและเวลาราชการ อีกทั้งยังเป็นศูนย์บริการข้อมูลด้านสิ่งทอให้กับนักศึกษา ท้องถิ่น ชุมชน หน่วยงาน และผู้ที่สนใจ เช่น การพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอล้านนา วัตถุดิบ กระบวนการผลิต จนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป การวิจัย การพัฒนา การอนุรักษ์ ลวดลายผ้าทอล้านนา รวมถึงการจัดฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านสิ่งทอล้านนา ปัจจุบัน สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เป็นผู้ดูแล และบริหารจัดการศูนย์สิ่งทอล้านนา